คลิปนี้นะครับก็อยู่ใน Roblox All Star Tower Defense X นะครับก็วันนี้นะครับก็จะพามาดูแนวทางการลง quest ของ Kokushibo นะครับซึ่งเเราจะลงหาได้ไอตัวนี้นะครับ Jackson Blood ซึ่งเอาไว้เอ่อ Ascend ให้ Kokushibo นะครับ ตัวที่ใช้ลงเลยเนี่ยก็คือผมใช้แค่ตัวเดียวนะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ วีนัส จะเป็นธาตุ Orange นะครับเพราะว่า ด่าน Kokushibo เนี่ยมันจะเป็น เราต้องใช้ธาตุ Orange นะครับถึงจะชนะธาตุนะครับโอเค ส่วนวีนัสเนี่ย ถ้าเราจะลงให้มันง่ายๆนะครับ เอ่อผมแนะนำว่าเราต้องมี special ต้องมี perk นะครับ ก็เอ่อที่ผมใช้เนี่ยจะเป็น Critical นะ แล้วก็ มีอันหนึ่งที่ใช้ได้เหมือนกันก็คืออันนี้ เป็นเอ่อมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มันจะโจมตีอีกครั้งนะครับ ส่วน Critical นี่ก็มีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำ damage สองเท่านะครับ ก็ยิ่งเรามีเอ่อเยอะขึ้นก็จะยิ่งง่ายขึ้นนะครับแต่ว่าเอ่อใช้แค่ตอนผมใช้นะผมใช้แค่อันเดียวก็ผ่านแล้ว อาจจะเป็นเพราะว่าผมมี Trade Companion ด้วยเอาง่ายๆก็คือเรา เน้นเอ่อปั้นไอตัวนี้ก่อน นะครับแล้วก็พวกเรื่องเลเวลนะครับแล้วก็ เอ่อวีนัสเนี่ยต้อง Ascend ด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะใช้เป็นเอ่อ อัปเกรดขั้นสุดของตัวนี้โอเคเดี๋ยวไปดูกันว่า จะใช้วิธีเล่นแบบไหนให้ผ่านนะครับเผื่อคนไม่รู้ทางมานะครับก็ ทางมามันจะสมมติเรา warp มา Infinite นะครับ อ่ะ เรา warp เข้ามาที่ Infinite แล้วก็เดินออกมา พอเราเดินออกมาก็จะเห็น Kokushibo อยู่ตรงนี้เลย โอเค แล้วก็ให้กดคุยไป ก็จะมี mission มาแบบนี้นะครับก็จะได้เลือดหนึ่งตานี้ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยได้แน่นอนโอเคครับเข้ามาในเกมนะครับก็ ให้เรามาตรงนี้นะ แล้วก็เอา ตัวเนี้ยวางไว้เลย ของผมเนี่ยวางได้ห้าตัวโอเคแล้วก็ auto upgrade ไป กดเปิด skill อันนี้นะครับต้องปิด auto skip เล่นด้วยนะครับแล้วก็ที่ต้องวางข้างหลังเนี่ยเพราะว่า บอสเนี่ยมันจะ เอ่อสมมติเราวางข้างหน้านะมันจะตีตัวเรานะครับแล้วก็ติด stun ได้แล้วก็มันจะ heal ตัวเองได้ด้วย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย โอเคถ้าเราวางข้างหลังเนี่ยก็คือมันจะตีเราไม่โดนนะครับ แล้วก็ ยืนรอง่ายๆเลยผมไม่ได้เปิดเอฟเฟกต์แป๊บนึง โอเค แล้วก็เปิด auto อีกตัว ก็คือ ปล่อยให้มันยิงมาแบบนี้ชิวๆเลยนะครับง่ายๆเลยต้องระวังหน่อยนะถ้า ถ้ายังเรายังปิดบอสไม่ได้เร็วมากไม่ต้องเร่งคูณสามนะเดี๋ยว เดี๋ยวมันจะผิดพลาดแล้วมันจะแพ้ มันจะมีจังหวะบางช่วงที่เราตีมันไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะเล่นให้ชัวร์ๆก็ กด เอ็กซ์ สอง ไว้ แค่ เอ็กซ์ สอง พอ เราจะได้เดินมาทัน โอเค อันนี้ก็จะเป็นตัวสุดท้ายแล้ว นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเราทำ damage ใส่มันได้ รุนแรงมากๆเลยครับ เพราะว่า เราชนะธาตุนะครับ แล้วก็วีนัสตัวเนี้ยก็เป็นตัวที่ใช้ดีมากเลย เพราะว่าเราจะไม่โดนตีติด stun แล้วก็ไม่โดนตีหิวเลือดนะครับ ก็ถ้าติด critical บ่อยๆ ก็จะจบไว โอเค เสร็จละ ก็ได้เลือดมาแบบนี้ มา Ascend Kokushibo เลยครับ โอเค stat ตอนนี้ก็ทำ พร้อมขึ้น เอส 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 แล้วอ๋อโอเค กดเลย เรียบร้อย ในการอัปเกรดขั้นสุดท้ายนะครับ ก็จะได้รับเป็นการโจมตีที่ทำให้ติดเลือดไหล แล้วก็ลด cooldown ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเวลา หกสิบ วินะครับ แล้วก็ cooldown ของ skill นี้ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ วิ เดี๋ยวลองกดดู ก็จะมีเลือดไหลขึ้นให้ดูแบบนี้แล้ว